สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai จากสถานการณ์ทางการเมืองที่มีกลุ่มต่างๆพยายามดิสเครดิตของกปปส ว่าเป็นตัวปัญหา ทำให้เกิดเหตุการณ์การสืบทอดอำนาจในปัจจุบัน จนถึงการออกมาแถลงการขอโทษ ที่ได้เข้าร่วมในการชุมนุมร่วมกับกปปสในครั้งนั้น ทั้งๆที่คนขอโทษก็ไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมแต่อย่างใด รวมถึงการออกมาเชิญชวนลุงกำนันให้ออกมาเป่านกหวีดไล่รัฐบาลลุงตู่อีกครั้งเพื่อไถ่บาปที่ทำให้มีความวุ่นวายทางการเมืองอยู่ในขณะนี้ ผมขอนำเอาคำปราศัยครั้งสุดท้ายของลุงกำนันมาย้อนอดีตให้พวกเราได้ทราบอีกครั้งว่า ลุงกำนันและกปปส ไม่มีความผิดอะไรและไม่จำเป็นต้องไถ่บาปหรือขอโทษใครทั้งสิ้น ผมได้ประกาศให้ชัดเจนว่า นี่คืองานชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ประเทศไทย ไม่ต้องการประโยชน์อื่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใด ขอให้ประเทศไทยรอดพ้นกับระบอบเผด็จการนายทุนระบอบทักษิณพอใจแล้วสุขแล้ว แต่พี่น้องทั้งหลายการต่อสู้ต้องอดทน บอกกับพี่น้องง่ายๆ ถ้าเป็นทหารปฏิวัติสามชั่วโมงจบ ควบคุมรัฐบาล จับนายกรัฐมนตรีจบเลย แต่ว่าการเอาอำนาจคืนจากทรราชเผด็จการ ต้องใช้เวลาเพราะเรามือเปล่าไม่มีรถถังปืนกล มีแต่หัวใจมือเปล่า และรองเท้าผ้าใบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ค่อยๆทำค่อยๆรุกเหนื่อยหนเดียวทำให้สำเร็จกลับบ้านจะได้ไม่ข้องใจว่าทำไมไม่ครบ จบแล้วก็จะได้ไปทำหน้าที่อื่นให้ครอบครัวต่อไป พี่น้องครับ ต้องเอาอย่างนั้นเพราะตำรวจกำลังระดมกำลังมาตรงนี้และจะเอากำลังตำรวจโรยตัวมาทางเฮลิคอปเตอร์ และตำรวจที่แฝงตัวมาชิงตัวผมต่อหน้าพี่น้อง ให้เขามาจะได้รู้ว่าประชาชนมือเปล่าอย่างกูเป็นอย่างไร ขอให้รับความขอบคุณนี่แหละคือน้ำใจประชาชนที่มีให้กันใหญ่ที่สุดแล้ว เราถึงมั่นใจได้ว่าเราชนะแน่นอน เพราะนี่คือการรวมใจของประชาชน คืนนี้ผมขอพักเสียงสักนิด โดนทั้งฉีดแขนฉีดก้นแต่สื่อนี่ก็เก่ง แล้วก็ไปพาดว่าสุเทพทรุดหนักหามส่งโรงหมอ ให้พี่น้องสบายใจ ผมไม่มีวันยอมทรุดจนกว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชน คุณหมอคุณพยาบาลมาดูแลอย่างเดียวเป็นถุงเยอะไปหมด ชีวิตตั้งแต่มาทำงานกับพี่น้องพระที่ใส่เพนแนบไปหมดแล้ว ผมรู้ว่าพี่น้องต้องการให้ผมมีเรี่ยวแรงไปให้ถึงเป้าหมาย พี่น้องมั่นใจได้ด้วยกำลังใจของพี่น้องผมไม่มีวันทรุดไม่มีวันหมดแรงแน่นอน เสียอย่างเดียวคือเสียงผมต้องค่อยๆเพราะถนอมเสียง ขอกราบขอบคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยรักด้วยหัวใจ นี่คือคำประกาศครั้งสุดท้ายของลุงกำนัน ที่ได้เผยแพร่อยู่ใน เฟซบุ๊ก ของลุงกำนัน สู้ต่อไปอย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ ลุงกำนันสู้สู้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ